การแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกนัดที่สามสัปดาห์ที่สองที่ประเทศฟิลิปปินส์ ในเย็นวันนี้วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นชนะทีมชาติไทย สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบหก และ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ซึ่งทั้งสองทีมเคยเจอกันมาแล้ว สิบเจ็ด ครั้ง ในรายการที่จัดโดยสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ เอฟ ไอ วี บี โดยญี่ปุ่นมีสถิติที่ดีกว่าชนะไป สิบห้า ครั้ง และแพ้ให้สาวไทย สอง ครั้งเท่านั้น ในส่วนการแข่งขันเนชั่นลีกปีที่แล้ว สาวไทยแพ้ญี่ปุ่น สาม เซตรวดเหมือนกัน กับทีมเฉพาะกิจ โดยไทยจบอันดับที่ สิบหก ของรายการ ซึ่งแข่งขันที่เมืองริมินีประเทศอิตาลี ส่วนญี่ปุ่นจบในอันดับที่ สี่ สำหรับการแข่งขันในวันนี้ ไทยส่งผู้เล่น หก คนแรกประกอบด้วย บีม พิมพิชยา เพียว อัชรพร บุ๋มบิ๋ม ชชออน เดีย จรัสพร ทิพย์ แก้วกัลยา ชมพู่พรพันธ์ โดยมีแป้น ปิยนุช เป็นตัวรับอิสระ ในขณะที่ญี่ปุ่นนำทัพโดยโคกะ ชิมามุระ และอิโนเอะ ทีนี้เรามาพูดถึงเกมโดยรวมกันนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าสาวไทยในชุดนี้เป็นชุดที่ยังพบกับปัญหาตัวผู้เล่นหลักบาดเจ็บอย่างแนนทัดดาว และในเกมนัดนี้ก็ยังขาดเตยหัตถยา ซึ่งเป็น เอ็ม บี ตัวเก่งที่ถูกจัดอยู่ในสัปดาห์แรก โดยเกมในเซตแรกสาวไทยเล่นได้ดี และนำไปก่อนในช่วงแรก ก่อนที่จะถูกญี่ปุ่นขึ้นแซง และเบียดเอาชนะไปได้ในช่วงท้าย และในเซตที่สองและสาม สาวไทยก็ไม่สามารถต่อกรกับความแข็งแกร่งญี่ปุ่นได้ จึงแพ้ไป สามต่อศูนย์ เซตในนัดนี้ และความคิดเห็นของผู้ชมบางส่วนที่ติดตามดูเกมนัดนี้ ก็มีความคิดเห็นว่า ฉันคิดว่าวอลเลย์บอลหญิงไทยเล่นได้ดีทีเดียว ถึงแม้จะขาดผู้เล่นตัวหลักหลายคน แต่ก็สามารถทำได้ดีในเซตแรก ซึ่งเกือบจะชนะได้ แต่ญี่ปุ่นมีการแก้เกมที่ดีมากในช่วงท้าย รวมทั้งผู้เล่นเหมือนมีความมั่นใจมากขึ้น จึงทำแต้มหนีห่างจนชนะ ความคิดเห็นถัดไปครับ ผู้เล่นวอลเลย์บอลหญิงไทยเหมือนจะผิดพลาดเองบ่อย และเสียเองจากลูกง่ายๆ ที่ผู้เล่นญี่ปุ่นโยนบอลมาในตำแหน่งว่าง ด้วยความชาญฉลาด อีกทั้งในจังหวะโต้กลับที่พวกเขาทำได้ดีกว่า อีกท่านก็แสดงความคิดเห็นว่า โคกะกับทีมจากญี่ปุ่นได้รับชัยชนะเป็นครั้งที่เจ็ดในเกมนี้ ฉันชอบเกมแรลลี่ในเซตแรก โดยสาวญี่ปุ่นก็ต้องทำงานหนักกับการโจมตีกับสาวไทย และการเสิร์ฟนั่นคือสิ่งที่เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของญี่ปุ่น ความคิดเห็นถัดไปครับ เป็นแมตช์ที่สนุกมาก การโจมตีและการป้องกันของญี่ปุ่นดีกว่าประเทศไทยมาก เราต้องยอมรับความพ่ายแพ้ อีกท่านก็แสดงความคิดเห็นว่า ญี่ปุ่นนั้นสมบูรณ์แบบที่สุดในตอนนี้ ในขณะเดียวกัน ทีมไทยของฉันต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก กับสถานการณ์ของผู้เล่นของพวกเขา ขอให้หายจากโควิดและความเหนื่อยล้า อดใจรอรอบสุดท้ายไม่ไหวแล้ว ความคิดเห็นถัดไปครับ ญี่ปุ่นเก่งเรื่องการตั้งรับและการป้องกันตัว ส่วนทีมไทยดูเหมือนเหนื่อยง่าย ส่งผลให้ในเซตที่สองและสามคะแนนอยู่ห่างไกลกัน และอีกหนึ่งความคิดเห็นสุดท้ายครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับประเทศไทย มีผู้เล่นบางส่วนหายไป แต่พวกเขาก็กลับมาพร้อมด้วยความเข้มแข็งจากอุปสรรคที่เกิดขึ้นสำหรับผู้เล่นชาวไทยส่วนใหญ่เพิ่งเคยสัมผัสเกมนี้ครั้งแรก และพวกเขาจะได้เรียนรู้อะไรมากมายจากมันในอนาคตอันใกล้นี้ เราจะได้ยินสิ่งดีๆจากพวกเขามากขึ้น และสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะลงสนามนัดสุดท้ายในสัปดาห์นี้ ในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายน พบกับทีมยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกาในเวลา สิบสี่นาฬิกา แฟนๆชาวไทยก็อย่าลืมติดตามชมและเชียร์เหมือนเช่นเดิมนะครับ